สวัสดีครับ จากร้าน Lanna denim เชียงใหม่ครับ วันนี้มีงานของ Pinion เข้ามานะครับ ตัวนี้อีก สองร้อยกว่าตัวครับ นี่เลยนะครับ อสูรแดงไวน์ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับสีส้มอิฐครับ ตัวนี้นะครับเป็นงานตัวในซีรีส์ของตัวอสูรรุ่นที่สองนะครับนะฮะตัวนี้จะเป็นงานสีส้มอิฐครับ จะปักด้วยด้ายสีส้มนะฮะก้านเป็นสี silver ครับ อีกตัวครับอสูรแดงไวน์ครับ ตัวนี้นะฮะจะปักด้วยด้ายสีไวน์ครับนะฮะสีไวน์แล้วก็ก้านเป็นสีดิ้นเงินครับ ตัวนี้เป็นงานผ้าตัวเดียวกันหมดเลยนะครับ แตกต่างกันคือสีผ้าด้านในครับ ตัวนี้เป็นสีแดงไวน์ตัวนี้เป็นสีส้มอิฐนะฮะเนี่ยครับป้ายหนังวัวแท้ครับเป็นงานฟอกฝาดครับ ป้ายหนังอิตาลีปั๊มจมกดด้วยความร้อนครับ Pinion อสูรครับยี่สิบสี่ออนนะครับ ตัวนี้ครับ Black Diamond Silver Gold Selvage ครับนะฮะเป็นงานของปีนี้เลยนะครับ ตัวใหม่สุด งานเย็บครับทางแบรนด์จะเย็บเดินด้ายสามเส้นเส้นกลางแซมด้วยด้ายสีดำครับหูเข็มขัดด้านหลังนะครับ จะใช้เป็นงานโชว์ริมตัวนี้ใช้เป็นงานริมสามกษัตริย์ครับ ดิ้นเงินนะฮะดิ้นทองแล้วก็ริมแดงครับ ตัวนี้ Silver X Gold X Red Selvage ครับหัวเข็มขัดทุกเส้นทางแบรนด์จะร้อยเส้นด้ายเข้าไปด้วยจะเกิดรอยนูนแบบนี้ สามารถ fade ที่หัวเข็มขัดได้ด้วยนะครับ งานปักก็จะแตกต่างกันอย่างที่บอกครับ ปักด้วยด้ายสีส้ม และปักด้วยด้ายสีไวน์ครับ นี่เลย แท็กป้ายนะครับ ถ้าเป็นตัวนะฮะสีส้มอิฐตัวนี้ทางแบรนด์จะใช้เป็นงานนะครับทอมาเป็นสีส้มครับ ตัวนี้จะเป็นงานสีดิ้นเงิน สวยนะครับ เป็นงานผ้าญี่ปุ่นจากโรงทอโอกายาม่ายี่สิบสี่ออนครับนะฮะด้านในครับ เป็นงานโชว์ริมในนี้เลยริมสามกษัตริย์สวยมากครับ ด้านหน้า กระดุมครับใช้เป็นงานทองเหลืองครับนะฮะทองเหลืองปั๊มแบน rivet ครับเป็นงานทองแดงครับปั๊มโลโก้ขนนกลงไปด้วยกระเป๋าเล็กครับเป็นงานโชว์ริมนะฮะแล้วก็ปักขนนกลงไปด้วยครับ ส่วนด้านในอ่าดูตัวนี้แล้วกัน อันนี้เราไอ้นี่ออกมาละนี่ครับ ตัวงานเย็บครับ ทางแบรนด์จะเย็บเดินด้ายลูกโซ่สามเส้นครับผ้าแซมด้านในครับนะครับ จะเป็นงานผ้า cotton สีดำปักด้วยขนนกด้ายสีไวน์และด้ายสี silver ครับแท็กป้ายครับอสูรครับ นี่เลยยี่สิบสี่ออนนะครับ Heavy Denim ครับเป็นงานผ้าหนึ่งตัวที่ fade ไม่ยากนะครับ กระเป๋าด้านหน้าครับ ตรงรุ่นนะสวยมากครับ ตรงนี้ครับเป็นงานปักสาบกระดุมใช้เป็นงานโพ้งครับสาบกระดุมตัวนี้ใช้เป็นงานโพ้งแบบก้นหอยครับ ตัวนี้ใช้จาก ยู เอส เอ ในการโพ้งนะฮะเนี่ยครับเป็กหมุดด้านในใช้เป็นงานทองเหลืองครับปั๊มโลโก้ขนนกลงไปด้วย รายละเอียดตรงปกตามภาพแบบนี้เลย สนใจสามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้นะครับ เราจัดส่งสินค้าทุกวันนะฮะทุกวันนะครับ นี่เลยทุกวันเลยนะฮะสนใจตัวไหนก็สามารถเข้าไปเลือกได้เลยครับ เอา Orange Bit ครับ สีส้มอิฐและตัวนี้ครับอสูรแดง ไวน์ครับ Indigo X Y Indigo X Orange Bit ครับ ขอบคุณครับ